เลยแบมบี้ แบมบี้มาเร็วขึ้นมาเล่นก่อนเล่นกับแม่เร็ว
อ่ะกูกูกู กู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 
มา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 กอดแม่มากอดแม่หน่อย
กูกูกู โอ้ยมันนวดให้แม่จะอะไรวะรักเอ็นด
นวดให้
จริงเหรอูโอ๊ยประจบอ่ะ
ใช่ นวดนวด
นี่
อันนี้เขาบอกว่าเป็นคู่มันนะแม่ตัวนี้เป็นคู่มัน
เป็นงาน
จริงเหรอ
เอาเป็นงาน
ใช่แต่ว่าแม่ก็ต้องรับคู่แล้วมั้ง
รับคู่ได้ไหม
มันเป็นคู่กัน
นะ
<laughs> รับคู่ได้ไหมด้วยนะ
เอาเหรอ
แบมบี้อุ้ยมันนวดให้อ่ะ
มันนวดมันนวดเป็นมันนวดเป็นแบมบี้มันนวดเป็น
ครับ
อ๋อ
อ่ะแบมบี้
โอ๊ยทำไมเป็นข้างเอาใจจังเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะนวดอ่ะนวดแม่เป็นอ่ะอ่ะเอากล้องหน่อยเอากล้องหน่อย
แบมบี้มาอยู่กับแม่มาเร็ว
อ่ะกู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 
ว่าพี่นาสะดวกไหม
อุ้ยนวดเป็น
โอ๊ยดูดินวดให้ดูดิ
พี่แอนนาน้องจากรายการที่หนูไปออกวันนี้กับพี่ยศอ่ะพรุ่งนี้เธอสะดวกไหม
ไลฟ์สดอยู่ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวว่าก็ได้
ออกรายการไหม
ว่ากันนะ
ฮะ
พรุ่งนี้แน่นไปหมดแล้วไม่ทันไม่ไหวแล้ว
โอ้
ยายบอกว่าพรุ่งนี้แน่นมากเลยไม่ไหว
ย โอ้ยกูกูนวดด้วยนวดด้วยนะรัก
ทุกคนจะบอกว่ายายแบมบี้น่ารักมากมาถึงนวดให้เลยอ่ะ
โอ้ย
คือ
5 โมงเย็นนะ
เป็นไง อาจารย์นั้นเจอไหนอาจารย์นั้นเจอไหนนี่อาจารย์
โอ๊ย
5 โมงเย็น
นั้นเจอไหน
เธอถามหน่อยฉันไม่รักไหวหรอ
5 โมงเย็น
ไอ้นี่
มันนวดให้แม่ด้วยอ่ะ
ที่พี่เพชรกรุณเป็น
อันนวดไหมนวดไหมไอ้คนนี้
เล็ก
ฉันไม่รักไหวหรอเธอดูดิ
นวดไหม เอา
มันกลัวนะ
เดิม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 
JKN
มาถึงมานวดให้เลยอ่ะ
กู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 
เรามีผลกระแสเสร็จเป็นเรื่องใหญ่ตอนกี่โมง 5 โมงเย็น
โอ้ยแบมบี้
กู โอ้ยแบบนี้
5 โมงเย็นเสร็จกี่โมง
อีกตัวหนึ่งชื่ออะไร
แป๊บนึงนะแม่
อืม
<laughs> จำไม่ได้
5:55ไม่เกิน 6 โมงได้ใช่ไหม
อ๋อนวดเป็นอันนวดอีกแล้วนวดอีกแล้ว
อ่ะคนนี้นวดไหมคนนี้นวดไหม
คนนี้นวดไหมคนนี้นวดไหม
แต่แบมบี้เอาใจเก่งมากนวดไม่หยุด
เออนวด
เพราะพี่ออกไปแล้ววันนี้พี่ออกไปแล้ว
เป็นไปได้หรอเมย่า
พี่แอนนาจะออกกับใครคะ
แมวที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเรามานวดให้ไม่หยุดเลยอ่ะ
เออมานวดให้เลยอ่ะไปไหนลูกอยู่นี่กันอยู่นี่กันมานี่มากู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 
อ๋อ
เธอฉันหลงรักแล้ว
ต่อด้วยเหรอ
ฉันเป็นทาสแมวแล้ว
มันนวดอ่ะดูดิ
ไอตัวขาวตัวขาวชื่อบ๊อบแม่
อ่ะน้องบ๊อบ
บ๊อบกับแบมบี้
บ๊อบหรอ
หอมอาหารมา
ฮัลโหลอะไรนะ
บ๊อบกับแบมบี้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมลูกอยู่บ้านแม่นะอยู่บ้านหลังนี้
เป็นแฟนกันเหรอ
อืม
ใช่
มาลูกมาเร็ว
ก็ไม่ควรพลาดกับกันนะ
เดี๋ยวพี่ออกด้วย
<laughs> ก็คุณ
ถ้าเขาเป็นแฟนกันนะเขาอยู่ด้วยกันเลย
บ๊อบไม่กลัวบ๊อบไม่กลัวบ๊อบไม่
ใช่
confirm พรุ่งนี้นะ
กลัวอ่ะ อ่า
โอ้ยอ้อนมาก
นี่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 รักเหมือนกันนอนห้างแล้วรักแล้ว
เดี๋ยวพี่ จะคุยรายละเอียดอะไรกับพี่ด้วยไหมลูกว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะ
โอ้ยฉันรักอ่ะ
นะ
เธอฉันไม่เคยมีความสุขแบบหลายวันแล้วนะ
เออ
น้องน่ารักมากทุกคนดูดิ
โอ้ย ยังนวดอยู่เลยอ่ะยังนวด
เชื่อไหมเชื่อไหมว่าทำไมอีโมมันถึงชอบ
รู้แล้วทำไมโมหลงฉันเห็นฉันแป๊บเดียวฉันยังหลงเลย
นวด นวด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 
พี่แอนอีกตัวไหมล่ะ
เฮ้ย
ตัวนี้มันเสือเลย
อุ้ยสปริง
ไม่ใช่ฟิงค์สฟิงค์อยู่กับพี่เบิร์ด
อันนี้ชื่อปู่ไอ้ปู่อะไรนะ
ปูเตอร์
ฟูเตอร์เหรอ
อันนี้คือตัวที่พ่อรัก
อ๋อฟูเตอร์
แล้วพ่อฝากให้โมดูแลต่อ
เขาบอกอ๋อ
ตัวใหญ่มากเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยหูสวยมาก
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอทุกคนนะเช็ค
เลย
ขนมันสวยมาก
สุขภาพนะลูกนะ
ได้ไหมอื
แต่คิดสภาพอีโมไม่ค่อยแปรงขนฉันคนแปรงขนทั้งหมดแปรงด้วยนะ
ม
ฮิปโปดูไหวไหมถ้าฮิปโปดูไม่ไหวฉันดูหมดเลยก็ได้นะ
อ่ะปูเตอร์
เธอพูดเป็นไม่เจนาเดี๋ยวมาเจอกัน
แม่ทำไมมานั่งอย่างนี้มานั่งตักแม่แล้วอ่ะดูดิโอ้
ตอนแรกคุยบอก
ดูดิ
ไม่ไหวแล้วฉันตัวเดียว
โอเคเนาะ
อยู่นิ่งๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อย
พอมาเจอ
เอาหมดเลย
ดูดิ
หลงรักแล้วหนึ่ง
แม่เอาไปหมดเลย
ฉันตกหลุมรักหมดแล้วว่า ปูเตอร์
ใจเย็นใจเย็นลูกอย่าเหยียบกันอย่าเหยียบกันลูกอุ้ยใจเย็นๆเอาจะมา
มามามา
โอ้โอ้
วุ่นวายหมดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ระวังลูกระวังระวังมา
ไปไหนไปสำรวจเหรอสำรวจไหนไปไหนลูก
โอ้ยเอ็นดูจังเลย
กูกูกู
รู้แล้วทำไมโมมันอยู่บ้านไม่ไปไหนเลยมันอยู่กับแมวมันก็อยู่มีความสุขนะ
13 กันยาอะไรวะ
ไปไหนแล้ว
มันเกิดใช่ไหมมามาขอรอขอกอดหน่อย ถือกล้องให้หน่อย
อ่ะตัวไหนอ่ะตัวไหนแม่กอดตัวไหน
13
ต้องรูปตรงไหน ฉันเคยเลี้ยงแมวอ่ะแต่เป็นแมวไทยอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
ไม่ได้เลขมันนะอาถรรพ์ทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่โมเขาจะเป็นเลขนี้หมดเลย
เลขอาถรรพ์ทั้งนั้น
ขนาดทะเบียนรถยังนี่เลย
13มาบอก
กินอะไรหรือยังเนี่ยฮิปโปมันน้องกินอะไรมายัง
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อบ้านสวยๆให้อยู่เลย
มาเอาของแก๊งของแบมก่อน
ให้กินอะไรหรือยัง
อ่ะนวดให้นวดให้
ไปนู่นแล้วเนี่ย
โอ้ยน่ารักที่สุดเลยลูก
โอ้ยตัวนี้ดูดิ
เตอร์มานี่
แม่ไม่ว่าน้องเหงาวันนี้เหงา
อยู่กับแม่นะไม่ต้องเหงาลูก
ไหมเตอร์มาเตอร์
กลไหมกลไหม
ปู่เตอร์มาเร็ว
เตอร์มา แม่หนูมา นี่คือแม่หนูลูก
กลไหมกลไหมโอ้ย
แม่เป็นเพื่อนกับแม่หนูนะ หนูต่อไปหนูเป็นลูกแม่แล้วนะ
ตัวเนี้ยพี่เตอร์จะมีปัญหา
ต่อไปหนูเป็นลูกแม่อยู่กับแม่นะลูกนะ
อ่ะกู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 
นะ ตอนนี้แม่ไปเป็นนางฟ้า แม่โมไปเป็นนางฟ้าแล้ว
มันเหงา
ยกหน้าที่ให้แม่ดูแลนะ หนูอยังเหงานะ
เหงาเหงาเหงา
อยู่กับแม่ก่อน
เอากูกูไม่เหงาโอ้ยมันมีความสุขได้มันโกนแม่
หรอ
เออโกนแสดงว่ามีความสุขอ่ะหนูโกนไหมหนูเรียบร้อยนะหนูนวดแล้วนวดให้พี่แม่ได้ไหม
โอ้ยแล้วมาถึงนวดให้เลยอ่ะ
ตอนแหลมาก
คือแบบมันรู้งานแล้วขนาดนั้นนะ ฉันเป็นทาสแมวอีกแล้วเหรอเนี่ย ฉันจะบอกว่าแอนนาเคยเลี้ยงแมวสมัยก่อนตอนที่อยู่ทุยภู แต่ว่าเลิกเลี้ยงแมวเพราะว่าแมวแอนนาเสียด้วยโรคน้ำในท้องอ่ะบวม ตอนนั้นน่ะร้องไห้ บอกหมอใช้กี่บาทก็ได้แต่หนูหามาให้ได้หนู แล้วหลังจากนั้นก็ไม่กล้าเลี้ยงแมวอีกเลยกลัว เพราะว่ากลัวการพลัดพราก
คืออยากอาบน้ำให้ปู่
ไหนฮิปโปดูฮิปโปเลี้ยงปู่เหรอ
เออเหมาะ
ปู่กับแบมปู่กับบ๊อบเธออยากเลี้ยงบ๊อบด้วยเหรอ
เหมาะ เหมาะ
อ๋อ
เหมาะ
ได้
มากๆเลย
ไอ้บ๊อบอะ
ไม่บ๊อบบ๊อบอยู่กับแบมจะได้แบบว่าเป็นเพื่อนกันไง
แย่งซีนแล้วนะแย่งซีนแล้วนะแย่งซีนแล้วนะ
เอาปู่จะมาอยู่ด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
เป็นพี่น้องหรือเป็น
อ่ะมามาปู่มากอดปู่มากอดหน่อย
ใจจะให้แบมกับแบม
ปู่มากอดหน่อย
คู่กัน
เป็นคู่กัน
แต่ยังแบบยังเด็กๆ
แต่ได้รู้ว่าพี่อนาเลี้ยงตัวเดียว ก็อ่ะเดี๋ยวเพราะบ้านหนูอ่ะน้องชายกับน้องสาวมันตั้งใจมันอยากเลี้ยงอยู่แล้ว
หรอ
เออ เพราะยังไงสุดท้ายอ่ะถ้า